เดี๋ยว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  จะโดดเหรอ
พี่ไม่ต้องมาห้ามเลยออกไป
เปล่าเปล่าไม่ได้ห้าม แค่จะขอนาฬิกา นะ เดี๋ยวตายไปก็ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ ขอนะ โอ้ย <laughs> โอ้โห สวยจัง ใครให้มา
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เดี๋ยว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  รองเท้าด้วยสินะ ขอ โอ้โหขัดซะเงาแวบเชีย แล้วตังกับมือถือ มีเปล่า ทำบุญทำบุญ <laughs> โอ้ย โห มีแค่เนี้ย <laughs> ที่เหลือไม่มีค่าเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โทรศัพท์เข้า โอ้ยของใครอ่ะ
เดี๋ยวผมรับเอง สวัสดีครับ
พ่ออาม่าถามว่าจะมารับหนูหรือยัง พ่อร้องไห้ทำไมคะ
อ๋อพ่อไม่ได้ร้องพ่อไออ่ะ
หนูรอพ่อกินข้าวอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อรีบกลับไปนะครับ รอพ่อแป๊บนึงนะ